ก็สวัสดีครับผมหัวหน้าแก๊งสดิเซอร์ตามเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง NVIDIA นะครับ NVIDIA นี่คือเป็นเวอร์ชัน CC 1.20 นี่คือเวอร์ชันล่าสุดของ NVIDIA ที่คุณโหลดมานะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ 730 เวอร์ชันที่เก่ากว่าที่สุดก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะ 730 ลงไปนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ปฏิบัติการก็ตามนี้เลยครับ คือห้ามลงจากเว็บนี้ เพราะเว็บนี้คือเป็นตัวการ์ดจอล่าสุดนะครับ ให้คุณไปหาโหลดตัวนี้มาครับ เวอร์ชัน 385.12 NVIDIA นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วกดดาวน์โหลดครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากสำหรับคนที่ขึ้น Error อย่างนี้ครับ ให้ลงเวอร์ชัน 385.12 นะครับสำหรับการ์ดจอที่เก่ากว่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ลงไม่ได้นะครับ ลงตัวนี้เลยครับ ระบบปฏิบัติการของ 385.12 ก็คือ Windows 10 64 บิตนะครับ นี่คือระบบปฏิบัติการที่รองรับนะครับ ก็สวัสดีครับ